สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Product ของ Sonoff นะครับ ตัวที่มานำเสนอในวันนี้ก็คือตัว ipcamera Sonoff มี ipcamera อยู่ สอง โมเดลก็คือตัวพี่ใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของกล้องตัวใหญ่ที่สามารถแพนดูได้ รอบทิศ สามร้อยสี่สิบ องศา แล้วก็มุมก้มมุมเงย หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ส่วนเจ้าตัว Cam Slim วันนี้จะเป็นลักษณะของ Fixed View นะครับ ติดตั้งมุมไหนก็มุมนั้นเลย แล้วก็จะมี supply ก็คือเป็น ยู เอส บี Type C พร้อมกับตัว Adapter ยู เอส บี นะครับ มีพุกยึด ผนัง ส่วนตัวพี่ใหญ่ก็จะเป็นตัว Adapter นะครับ เข้า สองร้อยยี่สิบ ออก ห้า โวลต์ แล้วก็แป้นยึดผนัง พุกยึดติด ฝ้าหรือ ผนังก็แล้วแต่นะครับ ตัว ipcamera ทำไมต้องเป็น Sonoff จริงๆแล้ว ipcamera เนี่ยความหมายมันก็คือว่า เป็นกล้องที่สามารถ ดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ไม่ต้องไปเซตไม่ต้องไปติดตั้งบนเราเตอร์ ไม่ต้องไป ไปทำการ allow ไอ พี ให้มองเห็นนะครับ จุดได้เปรียบของ ipcamera ก็คือใช้งานง่าย เพราะว่าแค่เสียบปลั๊ก แล้วก็ทำให้โทรศัพท์รู้จักกับ ipcamera ก็ สามารถ ใช้งานได้ทันที ไม่ต้องไปติดตั้งเราเตอร์ ไม่ต้องโทรไปหา True เอ ไอ เอส เจ้าของอินเทอร์เน็ตทั้งหลายว่า ช่วยทำให้กล้องเขามองเห็นใน สามารถมองเห็นได้จากภายนอกนะครับ กล้องพวกนั้นจะเป็นลักษณะของกล้องที่เป็นกล้องวงจรปิดที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ตัว Recorder ของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะ ทำให้เรามองเห็นจากภายนอกได้ ก็จะเป็นระบบใหญ่ ก็จะต้องมี Recorder มีกล้องแต่ละตัว จะเดินสายหรือจะเป็น Wi-Fi เป็น Wireless ก็แล้วแต่นะครับ แต่ ipcamera เนี่ยคือตัวเดียวเสียบปลั๊ก ใช้ได้เลยนะครับ ทุกยี่ห้อก็เหมือนกันหมด แต่ Sonoff ได้เปรียบตรงไหน ด้วยว่า Sonoff เนี่ย มีผลิตภัณฑ์ในเกี่ยวกับ Smart Switch อยู่หลายตัว ทำให้เขาอ่ะ ได้เปรียบตรงที่มันสามารถที่จะทำให้ ทั้งระบบเนี่ย เข้าถึง ใช้งานร่วมกันได้นะครับ จะยกตัวอย่างให้ดู คร่าวๆนะครับ ที่เขาโฆษณาไว้ข้างหลัง นะครับ ก็คือใช้กับโทรศัพท์อันนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้กับตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือว่า มีการตรวจจับการเคลื่อนไหว และสามารถที่จะไปสั่งเปิดไฟ ผ่าน Smart Switch หรือตัว หลอดไฟที่เป็นของ Sonoff เองอีกตัวหนึ่งที่สามารถที่จะ จับคู่ทำงานร่วมกับ ipcamera ได้นะครับ อย่างในตัวของ Smart Switch ถ้าเราตั้งค่า ใช้ร่วมกับ ipcamera ของเขาเอง จะสามารถมองเห็นได้ในแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู ภาพที่เห็นตัวนี้ก็เป็น ipcamera ที่ติดตั้งเอาไว้บริเวณหน้าบ้าน ถ้าเราทำการติดตั้งตัว Smart Switch สำหรับควบคุม มอเตอร์ประตู เราก็จะสามารถที่จะ มองเห็นภาพของประตูได้ในการ control สวิตช์ อย่างเช่น ตัวนี้เราตั้งว่า ให้สวิตช์กลุ่มนี้ที่ควบคุมประตูเนี่ย ใช้กล้องตัวนี้นะครับ โดยการไปกดแค่ตรงนี้นะครับ ว่าเลือกใช้กล้องตัวไหนภาพนั้นก็จะ ปรากฏคู่กับ ตัว สวิตช์กลุ่มนั้น นะครับ ก็จะทำให้เราสะดวกง่ายดาย ประตูมันเปิดอยู่ไหม กดแล้วประตูปิดหรือยัง อันตรงนี้เราก็จะสามารถได้ประโยชน์จากตัวการใช้งานร่วมกันนะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือแค่ว่า ทำงานร่วมกัน แต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะใช้ทำงาน ร่วมกับ Smart Switch ตัวอื่นๆนะครับ เรามาที่ตรงนี้ เรามาที่ Scene นะครับ Auto แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เพิ่ม Scene นะครับ ตอนนี้เราก็บอกว่า เราเพิ่มตัวนี้ Smart Device ของเราเมื่อกี้เป็นกล้อง การทำงานของมันก็คือเกิดการจับการเคลื่อนไหวนะครับ ถ้ากล้องหน้า จับการเคลื่อนไหวได้ เราจะให้ทำอะไร ให้ Smart Switch ตัวเนี้ย เปิดไฟ เราก็มาเลือกชื่อหลอดไฟนะครับ ตั้งว่า ให้เปิดไฟ แล้วเราก็ save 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 นะครับ มันก็จะได้ เอาตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ก็ตั้งไป ก็จะได้ว่า ถ้ากล้องหน้า เจอการเคลื่อนไหวให้เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้ากล้องหน้าเจอการเคลื่อนไหว ให้มาเปิดไฟ นะครับ และเราก็สามารถเติมได้ด้วยว่า เช่น เปิดกี่นาที เช่นเปิดห้านาที เปิดห้านาที ตรงนี้เปิดไฟ ดีเลย์ไว้ห้านาที Smart Switch ตัวเดิมนี่แหละ ให้ปิดนะครับ ก็จะได้ว่าถ้ากล้องหน้าเจอการเคลื่อนไหว ให้เปิดไฟ ให้เปิดไฟค้างไว้ห้านาที แล้วก็ปิด นะครับ ก็เป็นการตั้งซีนลักษณะนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงกล้องของกล้องหน้าเนี่ยจะต้องไปเข้าไปที่ Setup ด้วยนะครับ เข้าไปที่สามจุดตัวนี้ แล้วก็ บอกเขาว่า ให้ motion detect motion detection เนี่ย active นะครับ ก็ตั้งได้ว่าจะจับการเคลื่อนไหวแบบ low sensitive medium sensitive high sensitive นะครับ แล้วก็ให้เตือนด้วยไหม อ่าถ้าให้เตือนด้วยก็ตรงนี้มันก็จะพอมีการเคลื่อนไหวมันก็จะเตือนเราทันทีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการใช้ร่วมลักษณะของ การเปิดไฟ แต่ถ้าเราจะประยุกต์ว่าจะเอา Smart Switch ตัวเนี้ย ไปควบคุมกระดิ่งไฟฟ้า มันก็จะกลายเป็นการควบคุมสัญญาณการขโมยไปได้ในตัวเลย เจอการเคลื่อนไหว แล้ว ให้ Smart Switch เนี่ยเปิด on แล้วก็ ลั่นกระดิ่งได้นะครับ ตัว Smart Switch ตัวเนี้ย ก็จะไปลั่นกระดิ่งให้มันดัง จะดังกี่นาทีหรือ อะไรก็แล้วแต่ก็ ก็ว่ากันไป ส่วนของตัวเขาอ่ะ ก็สามารถพูดกลับไปได้ด้วย จะเอามาในลักษณะของ ดูแลผู้ป่วย เมื่อผู้ป่วย ขยับตัว ก็อาจจะ สั่นกระดิ่งเบาๆ มาหาอีกห้องนึง แล้วก็ดูภาพสามารถพูดคุยกลับเข้าไปได้ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถพูดคุยกับผ่านกล้องเข้าไปได้นะครับ ก็เป็นการโต้ตอบได้ด้วย ก็ประโยชน์ ที่จะใช้ร่วมกันระหว่างตัว ผลิตภัณฑ์ของ Sonoff ก็ค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าเขามีหลายตัวนะครับ มีหลายตัวให้ทำงานร่วมกันก็ ก็เป็นจุดเด่นที่ ที่ตัว ไอ พี Camera ของ Sonoff เนี่ยจะได้เปรียบกับตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆ ถ้าเทียบแล้วราคา ไม่ได้ต่างสูสีกันนะครับ บวกลบแพงกว่ากันนิดหน่อย บวกแพงกว่าบ้างถูกกว่าบ้างนิดหน่อย แต่ว่าในภาพรวมก็ผลิตภัณฑ์ของ Sonoff เนี่ยก็ค่อนข้าง เชื่อมั่นได้ว่า ได้มาตรฐานได้คุณภาพนะครับ ตรงช่วงต้นเรารีวิว รวมๆไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทำการจับคู่บน มือถือดูนะครับ ทั้งสองประเภทนะครับ มาดูวิธีการจับคู่ Cam Camera กับตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ มาดูที่ตัวอุปกรณ์ก็อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ให้ลอกออกตอนจะใช้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีสามารถที่ Connect ใช้สายสาย LAN ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบการ์ด Memory ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดี ซี Adapter ห้า โวลต์นะครับ ก็เริ่มเสียบเข้ามานะครับ ในกรณีที่ เปิดมาใช้ครั้งแรกเพื่อให้เป็นการเคลียร์ ค่าอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็ กดรีเซ็ตสักทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็กดค้างไว้
Reset success.
เขาก็จะบอกว่ารีเซ็ตเรียบร้อยแล้วประมาณ สาม วินาทีนะครับ ก็ เข้ามาสู่เริ่มต้นใหม่ ก็รอสักครู่ ไฟ อินฟราเรด ติดแล้วนะครับ มีเสียงปิ๊ก
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration.
อ่าเราก็มา config กันนะครับ ก็ กดเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวนี้ การจับคู่จะใช้ลักษณะของ Sound Pairing นะครับ ก็คือเดี๋ยวโทรศัพท์จะส่งเสียงออกมานะครับ ใช้ Sound Pairing Next ก็ใส่ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ ของบ้านเราพร้อมกับรหัสที่ใช้ ในการจับคู่อุปกรณ์ของ Wi-Fi นะครับ โทรศัพท์ก็จะส่งเสียงออกมา
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration. Wi-Fi.
เขาก็บอกว่าได้รับสัญญาณแล้ว รู้จัก Wi-Fi ตัวนี้
Please wait for Wi-Fi connecting.
ให้รอ Wi-Fi Connect แป๊บนึง
Please wait for internet connecting. Internet connected. Welcome to use cloud camera.
ยินดีต้อนรับสู่ Cam Camera นะครับ ก็ตั้งชื่อตรงนี้ได้นะครับว่าจะใช้ชื่อตัวกล้องว่าอะไรจะ assign ให้อยู่ในห้องไหนก็ว่าไปนะครับ ก็เรียบร้อย เราก็จะได้ตัว Cam Camera ออกมานะครับ ต้องหันเข้ากำแพงนะครับ เดี๋ยวเห็นห้องรกๆนะครับ ตัวนี้ก็ ตั้งกล้องขึ้นมา สามารถ มุมก้มมุมเงย หนึ่งร้อยยี่สิบ มุมแผนซ้ายขวาก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบ องศา นะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วสำหรับ Cam Camera ทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนตรงเมนูที่จะใช้สำหรับทำตัว จับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็กด สาม จุดนะครับ แล้วก็หา ตัว จับการเคลื่อนไหว motion detection นะครับ ตอนนี้เป็น off อยู่ เราก็เปิด on ได้นะครับ save นะครับ ก็สมมติว่ามีการเคลื่อนไหว นะครับ มันก็จะเตือนขึ้นมาว่า จับการเคลื่อนไหวได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราใส่การ์ดนะครับ ไปข้างหลังนะครับ ถ้าเราใส่การ์ดไปข้างหลังก็จะมีการ์ดขึ้นมาให้ดูมี memory มีการ format การ์ด ทำการ format การ์ดตรงนี้ได้นะครับ ให้บันทึก เข้า memory ไหม หรือถ้าเราซื้อ Cloud Storage จากเขาอ่ะ เราก็สามารถที่จะบันทึกตัวนี้ขึ้นไปที่ Cloud Storage ได้ ก็ไม่ต้องกลัวว่า เมมจะพัง ข้อมูลจะหายนะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกตรงนี้ได้ นี่ Cloud Storage นะครับ ถ้าเราซื้อ Cloud Storage นี่ ซื้อมาก็ Subscription ไป นะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็ไม่มีไม่มีเมนูที่ ส่วนใหญ่เป็นค่าของพวก device setup นะครับ มันก็ไม่มีอะไร Night Vision นะครับ Wi-Fi setting ก็เมื่อสักครู่เซตไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีตัว motion detection ที่สามารถ ใช้ได้นะครับ ก็คือเมื่อเปิด on ก็เขาก็จะจับการเคลื่อนไหวได้ จับการเคลื่อนไหวแล้วไปทำอะไรนะครับ ก็มาตั้งที่ซีนนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ ก็มาตั้งที่ซีนได้ก็คือ ถ้ากล้องจับการเคลื่อนไหว ได้ก็จะทำอะไรให้เปิดไฟ ให้ delay นะครับ ให้ delay ห้านาที ก็คือเปิดค้างไว้ห้านาที แล้วก็ปิดไฟนะครับ หรือถ้าเราไปใช้คู่กับกล้องอีกตัวหนึ่ง กล้องอีกตัวจับ อีกตำแหน่งได้ ให้ไปปิดไฟตำแหน่งแรกก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งซีนยังไงก็ได้นะครับ ก็ เรื่องของซีนก็สนุกดีนะครับ ก็ลองเซตกันดู ก็อย่างที่ว่าอาจจะประยุกต์ไปถึง สัญญาณการขโมยนะครับ สามารถที่จะ โต้ตอบกับกล้องได้ สามารถที่จะไปลั่นเบลลั่นกระดิ่งได้ สามารถที่จะ เอาไปคุยกับ หรือดูก็ได้ว่าเด็ก สมมติเอาวางไว้ที่ สามารถเอาไปวางในห้องห้องนอนเด็กนะครับ ถ้าเด็กขยับตัว ก็ให้เตือนเราด้วยเด็กตื่นแล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูแลได้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ กับ อุปกรณ์อื่นๆของตัว Sonoff นะครับ ตัวนี้ก็จบของตัว ตัว Cam Camera เดี๋ยวเราจะไปลองดูตัว Cam Slim นะครับ มาดูการจับคู่ Cam Slim กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้ก็ ถอด Cam Slim ออกมาจากตัวแท่นนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะมีปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Supply Type C นะครับ ห้าโวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เสียบการ์ดนะครับ ก็เป็นการ์ด เอส ดี Mini เอส ดี หรือ ที เอฟ นะครับ ไม่ได้ให้มาในชุดนะครับ ทั้งสองประเภททั้ง Cam Camera แล้วก็ Cam Slim นะครับ ก็เสียบ นะครับ เสียบ Supply เข้าไป Type C ก็จะเห็นตัวอินฟราเรดสีแดงนะครับ ขึ้นมา นะคล้ายๆกัน Cam Cam Camera กับตัว Cam Slim นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าแตกต่างกันคือว่า Cam Camera สามารถ pan ได้ แต่ Cam Slim pan ไม่ได้ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างก็คือตัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ Cam Slim
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration.
Cam Slim จะไม่มีตัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ทีนี้ก็พร้อมจะจับคู่นะครับ ก็คล้ายๆกันก็คือกดบวกแล้วก็ Sound Pairing เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด next ก็ใส่ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็รหัส Wi-Fi บ้านเรานะครับ next
Wi-Fi recognized as success.
อ่า
Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting.
Wi-Fi Connect เสร็จ
Internet connected. Welcome to use Cloud Camera.
นะครับ ก็ใช้งานได้ ตั้งชื่อเหมือนกันนะครับ ก็แค่นี้ฮะ ก็จะมี Cam Slim ขึ้นมาในนะครับ Cam Slim นะครับนะครับแผนมือนะครับ ตั้ง motion detection ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าไปตั้ง สาม จุดตรงที่เดิมก็ได้นะครับ motion detection อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกัน เหมือนตัว Cam Cam Camera ทุกอย่างนะครับ ก็ตัวเล็กกว่าแผนไม่ได้ ไม่มี อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คุณภาพภาพการบันทึกการมองเห็นต่างๆก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับ โอเคครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ Sonoff IP Camera ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามรายละเอียดสินค้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับ